วิทย์ พี่แตม
ค่ะเชิญข้างในค่ะ
ข้างใน
ห้อง
อาคารแล้วเหรอ
ห้องส่งค่ะห้องส่งค่ะเชิญห้องส่งเลยค่ะ
เชิญห้องข้างในกันแล้วนะครับ
และ ผู้ที่ต้อนรับนะครับหลวงปู่ศิลาและหลวงปู่เวิร์นนะครับจะเข้าสู่กระบวนการนะครับพิธีกรรมในขั้นตอน
ปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ
ทุกท่านได้ประจำที่ได้เลยนะครับ
เปิดสำนักงานอัยการภาค4
กำลังหาท่านปิยศิลป์อยู่ เมื่อกี้ยืนข้างนอก
เปิดอาคารสำนักงานอัยการภาค4อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ หลวงปู่ศิลา สิริจันโท หลวงปู่เวิร์นนะครับได้
อันว่าแม่นคือไปข้างคณะเมื่อกี้ ค่ะแม่นค่ะแม่นอยู่นี่ ค่ะงานไปทำไหนไป ออกมาเจอได้
สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเนื่องในพิธี เปิดอาคารสำนักงานอัยการภาค4วันพฤหัส ที่ 15 พฤษภาคม 2568 ด้วยความยินดีนะครับ ในพิธีทางศพก็ผ่านไปแล้วนะ พิธีเทวาภิเษกเบิกเนตร พระ นี่กำลังดำเนินพิธีนะครับ อ๋อสวัสดีครับตึงเครื่องเสียงเหรอ เครื่องเสียงไม่ตึงเหรอ นะมาร่วมเนาะโอเคโอเค
ไงสบายดี
ครับครับ
โอเค
เดี๋ยวไลฟ์ YouTube สักนิดนึงก่อน
ผู้มีเกียรตินะครับที่อยู่ภายในห้องโถงนี้ก็
มีรถหลวงปู่ศิลานะครับรถเบนซ์ 580S ทะเบียน885นะครับ ท่านก็มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ รถหลวงปู่ศิลา
โอ้มาทำคอนเทนต์เรื่อยเลย
ครับผมได้พอดีเลย
เนี่ยมากราบใส่ลอยเจ้าเนี่ย
<laughs> จับโล่วะ
ปลอดภัยเนี่ย
ทะเบียนรถหลวงปู่ศิลารถเบนซ์885
มากราบใส่ลอยจะปลอดภัย ยางนี่เฮ็ดกับเบรกเฮ็ดให้ปลอดภัยจะไปกราบรถ
ผมไลฟ์สด YouTube อยู่ นายไพรัตน์พรสมบูรณ์สิรินะครับอัยการสูงสุด เนื่องในพิธีเปิดอาคารสำนักงานอัยการภาค4รถหลวงปู่ศิลารถเบนซ์ ทะเบียน885จะไปข้างบนเหรอฮะไปข้างบนก่อนนะครับ ครับครับผม
ของใส่บ่ดีนอน
ครับ ผมจอดรถไว้ไกล นี่ก็พิกัดก็อยู่ถนนกสิกรทุ่งสร้างนะครับ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น อากาศก็ครึ้มๆฝนตกปรอยๆเมื่อช่วงเช้าครับ เป็นอาคารใหม่นะครับ พระวชิรธรรมโสพลหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ทะเบียนกไก่นหนู885จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเบนซ์ S580E
ขออนุโมทนาจากเจ้าหน้าที่เมื่อพร้อมแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ที่ ส่งสัญญาณ ด้วยประจำที่ประจำทุกห้อง ได้ที่อาคารสำนักงานอัยการภาค4ครับ
ใช่ไหม385ดูหน่อย
ครับตอนนี้เชื่อว่า คณะสงฆ์สมาคมพร้อมประธานในพิธี นะครับมีส่วนประสงค์พร้อมแล้วที่จะเริ่มดำเนินการสู่ห้องสงฆ์สำหรับพิธีเปิดอาคารสำนักงานอัยการภาค4ในครั้งต่อไป ในเวลานี้ครับขอกราบเรียนเชิญ
เดี๋ยวผมไลฟ์สด YouTube อยู่สตึง
พระศรีสุ
เคียงเสียงโอเค
และกิติเจริญพระภูมิขอกราบเรียนเชิญครับ
มาชุดใหญ่บ่
และภายหลังจากนี้ผมขอมอบหน้าที่ดำเนินพิธีการให้กับศาสนพิธีกรเป็นลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญ
โอเคโอเค กินหนูสบายดีเนาะ ทีมงานเครื่องเสียงเพื่อนครับเฮียตึงไปรษณีย์ขอนแก่น เจหนู
แต่บัดนี้พร้อมแล้ว และเพื่อความเป็นสิริมงคล เรียนเชิญทุกท่านว่าตามพร้อมกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นนะครับวัด
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
ธาตุพระรามหลวงนะครับ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห
สวัสดีครับ
ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ
ทาง นั่งอยู่นะพี่ คณะ ประสานสัมพันธ์จังหวัด
ติสรเนนะสห
เเลขาไม่เห็นครับ
ปัญจศีลานิยาจามะ
อยู่ข้างในหมดครับ
ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ
เข้าไปไหมพี่เข้าไปเลย ครับบันไดนู้นนะครับ
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
บรรยากาศรอบนอกนะครับ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
พิธียังอยู่ด้านในอาคารนะครับ มีหลวงปู่ศิลาสิริจันโทหลวงปู่เวิร์นนะครับ
กาเมสุมิจฉาจารา
เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เพื่อเปิด สำนักงานอัยการภาค4
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปู่เวิร์นก็จะมาเจิมป้าย ด้านนอกอาคารด้านหน้าอาคาร
วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังปรุตมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังปรุตมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะปริตังปรุตมังคลัง
เดี๋ยวก็ออกมาด้านนอก ตอนนี้อยู่ข้างใน
โอ้
อาจารย์
ไม่รีบหรอกผมอยู่ ทั้งวันทั้งคืน
<laughs> เราเตรียมป้ายขั้นตอน
รถก็บอกยากยากคนนี้
น้องน้ำฝน NBT นะครับนักข่าว
ไปของเรา
ก็คุณรัชตะนะครับจากส่วนข่าวและรายการ ทีมนักข่าวลงมาเยอะครับวันนี้ ว่าท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้มาร่วมงาน
มาตาปิตุปัฏฐานังพุทธทารัสสังฆโห จะกัมมันตาเอตัมมังคารโมตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโห จานิกัมมานิเอตัมมังคารโมตมังอารติวิรติปาปามา จะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคารโมตมังคารโว จะสันโตติจะกตัญญุตากาเรนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคารโมตมังขันติ สตาสมนานันจะทาสนังกาเรนะธัมมัส
เออเสียใหญ่เว้ย สบายใจว่าออกมาจากไปรษณีย์
เอตัมมัง
สบายแล้ว
สบาย
คารโม
หาย
มีวิธีกับเครื่องเสียงบ่
โอจะพรหมจริยัญจาริยสัจจานทัสนัง
แม่นๆมาเล่นนี่แล้วไปงานจัก
นะ
นิพพานะ
ไป
ไปงานใดก็ไปเรื่อย
มีตลอดกันบ่
เอตัมมังคารโมตมัง
ๆมี ได้อยู่ช่วงนี้
เครื่องเสียงมีจากสุดอ่ะ
ตัสโลกธรรมเมหิคีตังยาสนกังปฏิโส
มีอยู่2 ชุด พอดีมานำมาร่วมงานกับเพิ่น เขาเจ้ารับงานมาเราก็ซัปพอร์ตเพิ่นไปเป็น
ได้เลย
เท
ฝ่ายซัปพอร์ต
นังเอ ตัมมัง
อยู่หม้องเก่าบ่นี่
พี่หนูเฮ็ดงานบ่
ตมังเอตา
นอนอยู่บ้านแล้วเดี๋ยวนี้
เอ้า
ติสานิกัต
เออร์ลี่แล้ว
เออร์ลี่บ่
วานะสัพพะธรรมป
จักปีล่ะ ฮะ
ปีกว่าเกือบ2
รา
ปีแล้วมั้ง
บ่เออร์ลี่
เพิ่นสุขภาพแล้วก็เลย
สิงฆาสันติ
อายุเท่าไหร่อะ
เตสังมังคาร
อาจจะ
เออร์ลี่ตอนอายุเท่าไหร่
มา
56 57 มั้ง56
โอ้เออร์ลี่แล้วว่าบ่เห็นจีหนู
สัมภวังวิ
เลยโอ้ย
ว่าไปสำนักงานจังหวัดบ่เห็น
ยติเกภวสมิงเต
เหลือแต่ลูกสาวเหรอเฮ็ดหยัง
ลูกสาวอยู่เฮือนแม่นบ่
ขี
อยู่สำนักงานจังหวัดตัวนี้อยู่ห้องสารบัญเด้
เออ ห้องแรกอะนะซ้ายมือ
เออ
ห้องเดียวกับแม่แต่ก่อนนั่นบ่
เออ
ปฏิโกอิตัมปิสัง
ตีหนูอยู่บ้านติตอนนี้
อยู่บ้าน
นีตัง
เอาพักผ่อนเฮา เซา
เอนะสุวาติโหตุ
อยู่ฮอดเกษียณก็บ่อยู่ดอกคร้านแล้ว บัดนี้อยู่สำนักงานพุ่นบ่
อยู่
โนสัจจัง
ริมบึงเด้
บ่ขึ้น
โสจยโนทยาเต
ไปหน้ามอ
ไปอยู่หน้ามอเด้อบัดนี้
เออไปอยู่นำกัน
โอ
กาหานิ้สัจจกิริยมนุตรังอาวา ติตวาทัง
ทีมงานเพื่อนครับเครื่องเสียงเฮียตึงเวที
สัจจ
เครื่องเสียงขอนแก่นติดต่อได้ครับเนี่ย
กิริย
ถึงไปรษณีย์บ้านนนท์
สัง
<laughs> กลุ่มเพื่อนกันครับเวที
ทัตนาสันติ
เออ เวทีชุดคาราโอเกะ
นีขัน
อืม
เครื่องเสียงชุดเล็กชุดใหญ่
อืม
เวทีใหญ่เวทีระดับจังหวัดนะครับเฮียตึง
เตไม
อืม
เจ๊หนู
หังมหาภาสริโต
เพื่อนกันครับเพื่อนกัน
เอติโส
เอาเครื่องเสียงมาลง
ริสานิอุตกังสัตวายถาสิกีสัจเจนะเม เอสาเมสัจจปารมีติ ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโล ปุริสธรรมสารติสัทธ เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตา ติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโน
หลวงพ่อยังทำพิธีอยู่ด้านในอาคารอยู่นะครับ
สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโน สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลี
พ่อนเลย
อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
ทีมงานหลายเด้อนะเอ็นที่
ลายมติสัจ
เต็มหมดเด้
แม่นวะ
จกวาทเกตุงราธาปิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิ
อธิบดีมากเลย อธิบดีมากมัน จุดที่ส่ง อลังการเลยมื้อนี้
ชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตปุจคังวิพุทังมหิ ทุขาหติติพุทธเกนะสุตาตาทังพระมังวิสุทธิจุติเมติปกาพิตานัง นาวิธินาจิตวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลา
เล่นแล้วบ่เนี่ย เล่นแล้วบ่ เล่น อีกรอบนึงบ่ วงของไหนวงของ
ไล่ช่องใดเดี๋ยวนี้
วาจโนทินติเนส
เจ้าของตัวเฮ็ด YouTube เองเนี่ย
ฮะ
ระเตมราติหิตวานาเนกวิวิธาย
YouTube เองเนี่ยธนกร มาป้อง ลูกชายยายเสี่ยน ช่อง YouTube อันนี้ไลฟ์สด YouTube
วานิโมขังสุขังอภิกมายนโร
ธนกร มาป้อง
โย
ภาษาไทยดิ
YouTube นะ
นาโถหิ
YouTube เด้
อืม
ตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเช
ภาษาไทยทอทงนอหนู กอไก่ไม่มีสระอา กอไก่รอเรือ มาป้องเคาะหนึ่ง มาป้อง
ตุเตชยมังครังชยันโตโพธิยามูเรสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโห
ปอปาไม่ โท งองู ลูกชายยายเสี่ยน ลูกชายยายเสี่ยน
ยิชยาตุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะ
สอเอียนเอาเสียนมีอีกเสียนเนี่ย
เออนี่เด้
เรอภิเส
เดี๋ยวติดตามเนี่ยกดติดตามเนี่ย
สัพพพุทธา
เออ เอา
เบิ้งไลฟ์สดเบิ้งไลฟ์สดบัดนี้
นัง อาปาโตปโม
นี่เห็นแล้ว
เบิ้งไลฟ์สด
ติสุนาคาตังสุ
เบิ้งดูไลฟ์สดของธนกร
ปาปาตังสุวติตังสุขโน
เข้าหน้าธนกรก่อนนะ กด ติดตามให้แล้วบ่นะ
โตจะสุยทังธรรม
อาติดตามแล้วติดตามแล้ว
จาริสุปทานังกายกรรมังวาจา
ติดตามนั้นบ่ คอมเมนต์เนี่ยส่งคอมเมนต์ในตัว
เตี้ยเดี๋ยวก่อนนี่ดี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 
กรรมังปทา
ส่งคอมเมนต์ให้แน่คอมเมนต์น่ะ
นังมโน
เออเออ
ส่งติ๊กเกอร์แน่ติ๊กเกอร์
กัมมังปณิทิ
ไปล่ะ
ตรง
เตปทากินาป ทัก นิกัตตวานร
เอา
มาแล้วล่ะ
พันตเถ
โอ้ย
เอาเอา
ภวตุสัพพมังคลัง
เออ
ขันตุสัพพเทวตา
บ่ติดตามนั่นบ่
ติดตามแล้ว
สัพพพุทธา
เออ
โอ้ยเน็ตข่อย
นุภาเว
เออ
มันกินอยู่
นัสทธาโสติ
มันสิมี
เดี๋ยว
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติ
ความคิดเห็นนะ นี่นี่นี่ นี่กดยังก็ได้กดไปเลยกดติ๊กเกอร์นึงเนี่ย รูปหัวใจโอเค เครื่องเสียงถึงกดหัวใจให้หนึ่งดวง
สัพพมังคลัง
<laughs> เดี๋ยวจะมีโปงลางให้ชมอีกหนึ่ง
เทวตาสัพพสังฆ
เอา หาละ
เออเอาโอเคโอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
านุ ภาเวนัสทธาโสติ
อะไรเอายอดจากหมื่นก่อน
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวติดตามให้
วันตุเต
ครับ
และขณะนี้นะครับ พระเทพวิสุทธิคุณเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นและพระ
บ่ได้เอาขาตั้งมา
เดี๋ยว
สงฆ์วัดหนองแวงพระอารามหลวงนะครับได้เจริญพระพุทธมนต์เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
ขับรถ ขับรถตู้
ผมมากับทีมงานเลย
แล้ว ในลำดับต่อไป
ขับรถตู้ให้นาย
เออ
จะเป็นการ
<laughs> ไปจอดแล้วว่าเวลาก็เลยว่า
ถวายผ้าไตรสังฆทาน
ถ่ายไลฟ์สดจังหน่อย
และถวายไตรไทยทานนะครับขอเชิญเจ้าหน้าที่ได้เทียบเชิญนะครับเครื่องบูชาในแต่ละลำดับได้เลยครับ
โอ้เอาโปงลางขึ้นอีกรอบหนึ่งเนาะ โอ้คึมดีนะถึงมื้อเนี่ย
ครับในช่วงแรกนะครับจะเป็นการถวายผ้าไตรนะครับในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านธนกรสุภาสิริอัยการสูงสุด
บ่ฮ้อนปานใดเดะ เปิดอาคารใหม่สำนักงานอัยการภาค 4นะครับ ถนนกสิกรทุ่งสร้างตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
นะครับ คณะกรรมการอัยการ
ไลฟ์สดทางช่อง YouTube ธนกรมาป้องลูกชายยายเสี่ยนนะครับ
นะครับและท่านจิรวัตรแบบประเสริฐรองอัยการสูงสุดท่านกอบกุลพินิจกายภาพรองอัยการสูงสุดท่านโชคชัยศรีสุภางรองอัยการสูงสุดท่านธนวัฒน์เท่าทองอธิบดีผู้พิพากษาภาค
มีหลวงปู่ศิลาสิริจันโทหลวงปู่เวิร์น เดินทางมาขอนแก่น
4นะครับท่านไพรัตน์โตสวัสดิ์อธิบดีสปก.ขอนแก่นนะครับ ท่านไกรสรทองฉลาดนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับและท่านสิริวัฒน์นิมิตพานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นผู้ประเคนถวายผ้าไตรครับขอกราบเรียนเชิญและเรียนเชิญครับ นะครับประเคนถวายก่อน กราบขอบพระคุณนะครับท่านอัยการสูงสุดนะครับและท่านผู้มีเกียรติในชุดที่1นะครับชุดที่2ครับ
เป็นถวายสังฆทานนะคะขอเรียนเชิญท่านศักดิ์เกษมมีไซโยกค่ะผู้ตรวจการอัยการค่ะท่านมงคลจิรมงคลกุลค่ะผู้ตรวจการ อัยการค่ะท่านพิพากษาชเวงราปีอธิบดีอัยการภาค4ค่ะท่านคำนึงวงศ์ทวีทรัพย์กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะท่านถาพลชวลิตกุไรอธิบดีอัยการสำนักงานคดีปกครองขอนแก่นค่ะท่าน สุขฤทัยเลิศเกษมค่ะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะท่านสุรศักดิ์ศรีสะอาดค่ะอธิบดีอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค4ค่ะท่านประยุทธ์เพชรรัตน์คุณค่ะอธิบดีอัยการสำนักงานคดีศาลสูงภาค4ค่ะ ท่านมานะวีระคชกุลค่ะที่ปรึกษาอัยการสูงสุดค่ะและท่านปฏิพลสละสวัสดิ์ค่ะที่ปรึกษาอัยการสูงสุดค่ะ
สักครู่นะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้เทียบเชิญแล้วเราจะได้ เรียนเชิญลำดับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอเชิญเจ้าหน้าที่ได้เทียบเชิญนะครับเครื่องสังฆทานได้เลยครับในลำดับต่อไป
อยู่ในขั้นตอนพิธี ทางศาสนาอยู่นะครับ ด้านในอาคาร
นี่ก็อยู่ปากเป้า ผมก็จะกินเหมือนกันล่ะ
<laughs>
ครับในลำดับที่1ท่านศักดิ์ศรีไซโยกครับผู้ตรวจการอัยการ ลำดับที่2ท่านมงคลจิรมงคลกุลผู้ตรวจการอัยการครับ ลำดับที่3ท่านพิพากษาชเวงวาปีอธิบดีอัยการภาค4
ลำดับที่4นะคะท่านคำนึงวงศ์ทวีทรัพย์ค่ะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะลำดับที่5ค่ะท่านถาพล
ลูกชายเฮ็ดซอยบ่ล่ะ
ชวลิตกุไรค่ะอธิบดีอัยการสำนักงานคดีปกครองขอนแก่นค่ะลำดับที่6นะคะท่านสุรชัยเลิศเกษมค่ะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะลำดับที่7นะคะท่านสุรศักดิ์ศรีสะอาดค่ะอธิบดีอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาค4ค่ะลำดับที่8ค่ะท่านประยุทธ์เพชรคุณค่ะอธิบดีอัยการสำนักงานคดีศาลสูงภาค 4ค่ะลำดับที่9ค่ะท่านมานะวีระคชกุลค่ะที่ปรึกษาอัยการสูงสุดค่ะและลำดับที่ 10 นะคะท่านปฏิพรสละสวัสดิ์ค่ะที่ปรึกษาอัยการสูงสุดค่ะ
ลูกชายซอยอยู่เนาะ เฮ็ดหยังลูกชายเฮ็ดหยังตัวนี้ อ๋อโรงพยาบาล เวทีเอาไว้บ้านสวนบ่ อ้ายยังอยู่อีกคนหนึ่งบ่ไปรษณีย์แม่นอ้ายแม่นบ่
ครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรตินะครับในการน้อมถวายเครื่องสังฆทานในชุดที่2นี้นะครับ ในเวลานี้นะครับเจ้าหน้าที่จะได้ถอนเครื่องถวายชุดที่2คือเครื่องสังฆทานนะครับและภายหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้เทียบนะครับชุดที่2คือภัตตาหารเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้ กล่าวเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติซึ่งจะเป็นตัวแทนในการน้อมถวายภัตตาหารในชุดที่3นี้ต่อไปครับ
ครับจะขออนุญาตไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับพอดีพิธีอยู่ด้านใน สวัสดีครับ